คุณผู้ชมคะสารคดีเรื่อง Hope Frozen นะคะซึ่งเป็นผลงานการกำกับของไพลินวีเดลนะคะซึ่งเป็นผู้กำกับหญิงสัญชาติไทยอเมริกัน คว้ารางวัล International Emmy Awards นะคะจากประเทศสหรัฐ แล้วก็ถือเป็นสารคดีจากไทยเรื่องแรกนะคะที่รับรางวัลนี้ คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยสำนักข่าว VOA ภาคภาษาไทยรายงานตรงมาจากสหรัฐเชิญเลยค่ะ
ครับสารคดีเรื่อง Hope Frozen: A Quest to Live Twice ผลงานจากประเทศไทยเรื่องแรกนะครับ ที่คว้ารางวัลสารคดียอดเยี่ยม จากงาน International Emmy Awards ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไอเนี่ยเหมือนกับเข้ามาเป็นจุดเชื่อมสำคัญในความสัมพันธ์ของครอบครัวหลายๆอย่าง
Hope Frozen หรือว่าชื่อไทยก็คือความหวังแช่แข็งขอเกิดอีกครั้ง เป็นเรื่องราวของครอบครัวนวรัตน์พงศ์ที่ลูกสาววัย2 ขวบเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมอง ทางครอบครัวนะครับจึงตัดสินใจแช่แข็งเซลล์สมองของลูกสาวที่ประเทศสหรัฐ โดยหวังว่าความก้าวหน้าด้านการแพทย์ในอนาคต จะทำให้ลูกสาวคนนี้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง
And the International Emmy for Documentary goes to Hope Frozen, A Quest to Live Twice.
Accepting for the program is director and producer Pailin Waddell.
ไพลินวีเดลผู้กำกับหญิงสัญชาติไทยอเมริกันวัย 39 ปี ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว VOA ภาคภาษาไทย ถึงความสำเร็จที่สารคดีขนาดยาวเรื่องแรกในชีวิตของเธอ ได้รับรางวัลในเวทีระดับโลก
การได้รับรางวัลครั้งนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยที่ได้รับรางวัล Emmy นะคะ แล้วก็ เรา นึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องของเราที่เกี่ยวกับครอบครัวไทย ครอบครัวหนึ่งนะคะ จะ เหมือนไปสัมผัสกับคนดูทั่วโลกได้ถึงขนาดนี้ คือเขาอินกับเรื่องนี้มากอะค่ะ
ผู้กำกับคนนี้ครับเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นจากการไปพบปะพูดคุยกับครอบครัวนวรัตน์พงศ์ในฐานะนักข่าวคนหนึ่ง ก่อนที่เรื่องราวของครอบครัวดังกล่าวนะครับจะทำให้เธอนั้นมีความสนใจมากยิ่งขึ้น
สิ่งที่เราทราบในณโมเมนต์นั้นเนี่ยก็คือ นี่คือครอบครัวที่พิเศษ พอเราพบปั๊บเนี่ยเรากลับ มีประเด็นหลายอย่างที่ทำให้เราแบบคิดจนนอนไม่หลับ แล้วก็ลึกซึ้งกับความรักที่เขามีต่อลูก แล้วก็แต่ก็มีประเด็นคำถามที่ทางครอบครัวก็ได้ยกขึ้นมาหลายอย่าง การทำสารคดีครั้งนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นวิธีหนึ่งที่ให้โอกาสเราที่จะไปแสวงหาคำตอบกับคำถามพวกนี้ที่เราได้ตั้งกับตัวเองขึ้นมาค่ะ
Hope Frozen เคยคว้ารางวัลสารคดีต่างประเทศยอดเยี่ยมในปี 2562 จากเทศกาล Hot Docs เทศกาลสารคดีที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ โดยจัดขึ้นที่กรุงโตรอนโตประเทศแคนาดา ไพลินเชื่อนะครับว่ารางวัลที่เธอได้รับแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องราวจากทุกประเทศรวมถึงไทยสามารถก้าวขึ้นไปยืนในเวทีระดับโลกได้
เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันต้องเป็นเรื่อง อเมริกัน หรือว่าเรื่องของยุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะชนะรางวัลออสการ์ได้ที่จะชนะรางวัล Emmy ได้แต่ตอนนี้ โอกาสของการเสนอเรื่องที่มาจากประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่ไม่เคยได้เข้าไปชิงกับเขาเลยเนี่ยตอนนี้มันมีช่องให้เราแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ทำหนังหรือผลิตสารคดีหรือไม่กระทั่งทำข่าวเนี่ยอยากให้เขาเข้าใจว่า เรื่องของคนไทยก็สำคัญนะ
ปัจจุบันนี้ครับสารคดี Hope Frozen ได้รับการเผยแพร่ผ่านบริการสตรีมมิ่งของ Netflix โดยเป็นสารคดีสัญชาติไทยเรื่องที่ 2 ครับที่อยู่ภายใต้ Netflix Originals